ปัจจุบันปัญหาสารเคมีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการผลิตกันอย่างกว้างขวางนะคะ นอกจากจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมแล้ว ยังส่งผลให้มีสารตกค้างในร่างกาย เกษตรกรบางรายอาจมีอาการเจ็บป่วย บางรายอาจอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ แต่ปัญหาดังกล่าวได้มีวิธีการแก้ไขแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ตำบลวังหลุมก็เป็นอีกตำบลหนึ่งที่ประชาชนมีอาชีพหลักในการทำนา ซึ่งจากการประกอบอาชีพทำนาดังกล่าว พบว่าเกษตรกรในพื้นที่ได้มีการใช้สารเคมีมากกว่าร้อยละแปดสิบ และจากการเจาะเลือดตรวจกลุ่มเป้าหมาย ผลปรากฏว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาวะเสี่ยงและไม่ปลอดภัย
สำหรับเรื่องสารเคมีนะครับ ในภาคเกษตรกรรมในปัจจุบันนี้นะครับ ขนาดและปริมาณและความเข้มข้นเขาสูงมาก บางท่านเนี่ยเพียงไม่ได้ฉีดยานะแต่เรารับปริมาณเข้าไปมากพอที่ร่างกายทนไม่ไหวแล้ว มันก็จะเริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียน เริ่มมีการวิงเวียนศีรษะนะฮะบางรายอาจจะเริ่มหายใจติดขัดเลย ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านเขารวกนะครับ ซึ่งก็ได้ตระหนักและได้ทำการคัดกรองนะครับ เจาะเลือดเพื่อค้นหาสารเคมีในเลือด โดยการเจาะเลือดที่ปลายนิ้วนะครับ ผลจากการคัดกรองปีที่ผ่านมานะครับ พบว่า หนึ่งร้อย คนนะครับสำหรับผู้ใช้สารเคมีโดยตรงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงและไม่ปลอดภัย
น้าสังวรปาโมทก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้ได้รับสารเคมีตกค้างในร่างกาย ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ แต่เมื่อได้พบหนทางแก้ไขโดยหันหน้ามาใช้สารชีวภาพทดแทน ชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงผลผลิตต่างๆก็ดีขึ้น
พอเราได้กลิ่นกลิ่นยาเนี่ยเราก็จะรู้สึกเวียนหัวนะครับและมีอาการเหมือนจะอาเจียน มีท่านนายกนะครับแนะแนวเกี่ยวกับการใช้สารชีวภาพไม่ว่าจะเป็นบอระเพ็ดนะครับใบสาบเสือข่าสารสะเดาพวกนี้เพื่อมาทดแทนสารเคมีเราได้ตั้งกลุ่มแล้วก็ประชุมหาแนวทางนะครับเกี่ยวกับการลดการใช้สารเคมีจากเดิมที่เราไม่เชื่อมั่นนะครับเกี่ยวกับการใช้ชีวภาพเนี่ยเพื่อขับไล่แมลงเริ่มต้นแล้วก็หมักสารขับไล่แมลงน้ำปุ๋ยหมักชีวภาพการปั้นปุ๋ยต่อมาแล้วก็ได้เผาถ่านแล้วได้น้ำส้มควันไม้นะครับจากเริ่มต้นอ่ะเรามองดูเหมือนว่ามันจะลดต้นทุนตรงไหนนะครับมันจะคุ้มค่าขนาดไหนกลัวว่าผลผลิตจะเราจะไม่ได้เท่าเดิมแต่พอเราใช้เข้าไปจริงๆน่ะมันก็จะได้เท่าๆกับเดิมที่ที่เราใช้สารเคมีนะครับพอเราทำสารชีวภาพเราก็ตัดตัวสารเคมีนั้นออกไปแล้วก็ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยปลอดสารนะครับโดยการที่สถานีอนามัยนะครับมีการตรวจสารพิษในกระแสเลือดเราก็ปลอดภัยจากการไม่มีสารพิษในกระแสเลือด
จากประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาของครอบครัวน้าสังวร ได้ขยายแนวคิดในการทำการเกษตรแบบพึ่งตนเองมาสู่ชุมชน โดยการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรกรต้นแบบ กิจกรรมหนึ่งของศูนย์เรียนรู้ที่นี่ คือการประชุม การอบรม การถ่ายทอดความรู้ เพื่อวิเคราะห์ปัญหา และจัดการแก้ไขปัญหาของชุมชนร่วมกัน
ผู้นำก็จะไปกระจายแต่แต่ละชุมชนแต่ละแต่ละหมู่บ้านเวลาเราทำประชาคมเวลาประชุมประจำหมู่บ้านกันนะครับ จะไปแนะนำว่าหมู่นั้นหมู่นี้เขาทำขนาดนี้ทำยังไงที่จะให้ทำได้เหมือนเขาก็กระจายกระจายความรู้ไปสู่ชุมชนไปสู่ผู้นำหมู่บ้านนะครับ
ท่านผู้ชมคะ การทำการเกษตรในปัจจุบันมีการลงทุนที่สูงขึ้น เพราะว่าต้องใช้สารเคมีที่มีราคาแพงจากท้องตลาด อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยจากการใช้สารเคมี การทำการเกษตรแบบอินทรีย์ พึ่งวัสดุธรรมชาติ ซึ่งสามารถใช้แทนสารเคมีได้ พึ่งตนเองให้มากที่สุด จึงเป็นทางรอดของเกษตรกรยุคนี้ นอกจากจะเป็นการลดต้นทุนในด้านการผลิตแล้ว สุขภาพของเกษตรกรก็ยังดีอีกด้วยค่ะ เมธารินเพชรแก้วกุลรายงาน ณรงค์ศักดิ์คำภูมีถ่ายภาพ จากองค์การบริหารส่วนตำบลวังหลุม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรค่ะ